อส มันเป็นบอสปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เทสกาเทนโชโอ้โหเกือบตายครับเหลือเลือด 18% มี auto ด้วย งั้นเดี๋ยวเราลองไปอัพพลังกันก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Daddy ติดเกมอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการเล่นไปเรื่อยนะครับวันนี้ผมก็นำเกม Stickman Legend มาเล่นให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวเราจะลองเล่นไปพร้อมๆกันนะครับผมเพิ่งเริ่มเล่นมานิดหน่อยเองเห็นว่ามันสนุกดีก็เลยจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้นะครับเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ เราก็เลือกไปเลยครับปึ๊บ มาครับ เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยแล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเป็นยังไงกันนะครับเป็นเกมต่อสู้มันๆครับเป็นด่านหลายๆด่าน ไปใครชอบแบบบูล้างผลาญก็สามารถเล่นได้นะครับมีตัวละครมี skill มีการอัพของหลายๆอย่างเลยครับนี่ครับอัพ damage อัพ skill มี skill ให้ใช้มีอาวุธนี่มี skill หลายๆ skill เล่นไปเรื่อยก็มี skill ใช้นะครับไปเดี๋ยวลองไปเล่นเลยครับนี่ผมเพิ่งเริ่มเล่นเองนะด่านหนึ่งเพิ่งผ่านมา ไปแล้วกันนะหัก10ไป อันนี้เราก็จะมี skill แค่นี้นะครับต้องเล่นไปเรื่อยๆจะมี skill ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปุ๊บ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  นี่ครับปุ๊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 บ พุ่งได้ครับมี skill พุ่งตอนนี้ต้นเกมเราจะมีแค่ skill พุ่งนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นจะมีฉากเปิดตัวจะให้ skill เรามาประมาณ 4-5 skill อยู่ครับ มันจะเท่มากเลยครับตอนนั้น ปุ๊บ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 โอ้ยอย่างกับ นินจาจอมคาถานารูโตะ ด่านแรกๆก็จะง่ายครับมาครับไปกันเรื่อยๆเนาะ เล่นกันไปพร้อมๆกันเลยครับ เรามาดูว่าสนุกไหม ต่อเลยครับ 1/3 เพื่อนๆไม่มีเวลาเล่นเดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย โดด กดกระโดดแล้วกดตีนะครับมันจะเป็นหมุนแบบกงจักรครับอันนี้พุ่ง speed ปุ๊บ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  โอ้ยมีเทสกะเทนโชครับถ้ากดตี3ครั้งติดจะเป็นเทสกะเทนโชนะครับ ปุ๊บปุ๊บพุ่งมา กระโดดพุ่งก็ได้ปุ๊บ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  มาเข้ามา น่าจะมีด่านบอสนะครับด่านบอสน่าจะมัน ผ่านแล้วเรียบร้อย ชิวๆกันไปครับช่วงแรกๆเขาก็เนาะ ไม่ครับไม่เอาเราไม่โอ้ปลดล็อกฮีโร่ใหม่แต่ว่าจะต้องจ่าย45 บาทยังครับเรายังไม่สนนะครับตอนนี้ เรามีหน้าที่เล่นตัวเดิมๆไปก่อน ไปครับบลึม ฮีโร่ก็มีให้เลือกหลายตัวนะครับแต่ที่เห็นมานะก็จะมีอีกหลายตัวเลยที่สามารถเล่นได้ ปุ๊บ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  ไวเหนือแสงปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บเทสกาเทนโช พุ่ง ปุ๊บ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 นี่ครับเรียบร้อยปุ๊บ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  กระโดดปุ๊บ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  เลื่อนเราอยู่ทางซ้ายนะครับจะหมดแล้วเหลือ 85% แล้ว ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 เราต้องเก็บตังค์ครับ เพื่อที่ไปอัปเกรดพลัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เทสกาเทนโชปุ๊บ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  ไอตัวข้างบนนี้เราต้องกระโดดตีอย่างเดียวนะตีไม่ถึง เรียบร้อยครับผ่านด่านเรียบร้อย ง่ายจะจริงเชียว เพื่อนๆต้องลองโหลดมาเล่นนะครับต้นเกมเราจะเห็นว่า มีพวก skill เยอะแยะให้ใช้นะครับมัน น่าจะมันนะถ้าไม่ผิดพลาดอะไร ไปครับด่านที่5ครับไปลุยกันเลย แต่จบด่านนี้เราลองไปอัพพลังกันนิดหน่อยนะครับ ปุ๊บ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  ไปครับไปครับโอ้โหสับแหลกสับแหลกครับอุ้ยมันมีตอนนี้ในด่านนี้เรามีอะไรแดงๆด้วย ปุ๊บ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  ก็รายการผมนะครับรายการนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเล่นเล่นให้เพื่อนๆดูครับเผื่อเพื่อนๆไม่มีเวลาหรือใครๆเพื่อนๆอยากเห็นแบบ เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะมันมันก็ไปโหลดกันมานะครับเกมนี้ Stickman ใช่ไหม Stickman Legend นะครับประมาณนี้ชื่อ ปุ๊บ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  บางทีผมอาจจะเล่นให้เพื่อนดูไม่มันนะครับแต่เพื่อนๆลองมาเล่นเองอาจจะติดใจก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ monster พิเศษตัวนี้ monster พิเศษวะ monster พิเศษมา monster พิเศษจะมาแล้วเทสกะเทนโชอุ้ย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 คนแรง คนแรงหมุนปุ๊บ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  ปุ๊บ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 หลบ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 โอ้มันเป็นบอส โอ้มันเป็นบอสปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เทสกะเทนโชโอ้โหเกือบตายครับเหลือเลือด 18% ผมมี auto ด้วย งั้นเดี๋ยวเราลองไปอัพพลังกันก่อนแล้วกันนะครับ ไป โอ้มี skill ใหม่แล้วใช้ soul ในการปลดล็อก skill เรามี soul เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็อัปเกรดเลยครับ อัปเกรดไปอีกอัปเกรดไปอีกครับเรามีตังค์เยอะอยู่มั้งนะ อ๋อเรามีตังค์ 16K ครับได้อัพได้อยู่อัพได้อยู่ โอ้แล้วใครสายเปย์นี่ก็สามารถซื้อของได้ครับตอนนี้เรามาอัพพวกนี้ดีกว่า 4 5 ไปอัพสักเวล5ไป อุ้ยมีสีแดงด้วยอัพเวล5แล้วมีสีแดงครับ บรรลุความสำเร็จนี่ครับรับ quest รับ quest หาตังค์ หา gem อ๋อนี่ข้างบนมีเกมมีตังค์อย่างเงี้ยครับดูได้เพื่อนๆสามารถดูได้ อันนี้ก็ลอง up skill ครับ up skill ต้องการเลเวล7 7นี้7เหรอ อ๋อเราต้องเวล7ก่อนเราถึงจะ up ได้โอเคเข้าใจละ ถ้ากดตรงนี้อ๋อตรงนี้เลื่อนได้เลย เราอยากได้เวลอะไรเราเลื่อนได้เลย แล้วอันนี้ล่ะ สัตว์ในตำนาน มี quest มีนู่นมีนี่มีนั่นเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาเล่นกันตามๆกันไปนะครับผม โอเคนะเราไปต่อกันเลยด่านต่อไปครับผม ไป มาครับตอนนี้เราเก่งขึ้นแล้ว up โหเป็นชุดสีแดงแล้วเนี่ยพอเรา up เลเวล5เป็นชุดสีแดงแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับ ตรงที่แต่ก่อนมันจะเป็นด่านที่แล้วที่จะเป็นรูปอะไรวะไอ้สี่ช่องนี่จะเป็นรูปแม่กุญแจอยู่ตอนนี้เราได้ skill เพิ่มมาแล้วมันก็เลยเป็นปลดล็อกมาปุ๊บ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 ผมจัดการพวกนี้กัน พุ่งไปปุ๊บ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  skill ใหม่ โอ้ยโคตรเท่ครับ skill ใหม่ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 เทศกาลเทนโชสีแดงโดดพุ่งไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้พวกข้างบนนี่เกะกะจังเลยเฮ้ยมีฮิวไม่ได้ฮิวได้ฮิวผมได้ฮิวมา โดดทีครับไม่ค่อยจะโดดให้วะโอ้โห เรียบร้อยครับอย่างง่ายดายครับ อย่างนี้ต้องไป up เพิ่มสักเวล10นะถึงจะเท่เนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะ up ได้ไหม ดูโฆษณาสักแป๊บหนึ่งครับสนับสนุนเขาหน่อยเรา มาครับมาต่อกันเลยไปลองดูบ้านกันผมไป up พลังเพิ่มก่อน อ๋อมี login ของขวัญ login รับได้ไหมรับไม่ได้ อันนี้ให้ up skill แล้ว up ไป up ไปต้องเวล8มา up กันใหม่ เอาเนี่ยเอาสักเวล10เนาะดูตังค์ตังมี 17,000โอ้ได้แค่7ตันแค่7ครับเราต้องเวลเยอะกว่านี้เราถึงจะ up ได้ อ๋อมัน up ได้ตามเลเวลเรานะครับไปต่อกันเลยครับ1/7ตอนนี้เราเหลือ อะไรลูกเขียวๆนี่เราต้องดูจากไหนว่าเรามี ไปครับต่อเลย เอาสัก10ด่านแล้วกันนะครับวันนี้เรา อยู่ด้วยกันไปเลยครับยาวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็สนับสนุนกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Daddy Channel แค่นี้ ช่องนี้เรามีแต่การ ให้ดู จุ๊บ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 เทสกาเทนโชปุ๊บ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 เทสกาเทนโชปุ๊บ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 จอดปุ๊บ ไปครับไปครับ ulti ไปเลยบึ้ม monster มาชนมันก็ตายครับ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรมันตัวใหญ่ไปเริ่มเทิมอุ้ย ตัวโคตรใหญ่อุ้ยไอ้มอสด่านที่แล้วเนี่ยเลย มอสด่านที่แล้วกลายเป็นมอนด่านนี้ครับ ชิวๆอะครับนอนๆนะครับยังครับเราไม่สนตัวละครใหม่เราจะเล่นตัวนี้ให้ช่ำก่อนแล้วเราก็ไปหาตัวละครใหม่กันนะ หรือเพื่อนๆถ้าเล่นเพื่อนๆโหลดมาแล้วอยากได้ก็จัดไปเลยนะครับ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้อะไร5โซถ้าคุณดูโฆษณาเราอยากเล่นต่อ สักด่าน10เจอบอสอีกตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ ปุ๊บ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 เทสกะชิงโจปุ๊บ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 อุ้ย ปุ๊บไอ้พวกรูธนูนี่ก็ยิงแรงนะ อันติปุ่ม พุ่งไป ถ้ามันโดดได้2ทีจะเท่มากเลยมันโดดได้ทีเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมุนอย่างเดียวครับเราหมุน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 เทสกะชินโช ไปครับ นี่ประกายแสงสีเหลืองจากโคโนฮะเนี่ยอย่างไวปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ไปครับ เพื่อนๆอยากให้เล่นเกมไหนหรือมีเกมไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมจะนำเกมนั้นมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย นะโอ้โหอย่างชิลครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันเกมนี้นะ เพลินๆสำหรับผมในเกมนี้ นะครับดูโฆษณาสักนิดนึง มา เราสายฟรีเราก็ต้องสนับสนุนเกมเขาครับ มาครับ ด่านที่9ครับเอาอีกสัก ด่านที่10นะเจอบอสใหญ่ผมเห็นเหมือนจะมีบอส ตอนนี้เราเวล9แล้วเราไป up stack up พลังงานได้ละปุ๊บปุ๊บปุ๊บเทสกะเทนโชปุ๊บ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 ไป มาดิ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  มาดิเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาอย่าหยุดยั้งครับเข้ามาอย่าหยุดยั้งครับเข้ามาอย่าหยุดยั้งครับมาดิมาดิเป็นประกายแสงแห่งคนนะฮะ ปุ๊บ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 อุ้ยมันหลบมันหลบเราก็พุ่งใส่ไปเลย ไปครับปุ๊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 บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 โอ้เหลือ 76% แล้วเลือดเรา โอ้มันไม่ยอมโดดให้ผมอะ ไปครับไปกันเรื่อยๆอยู่กันยาวๆเลยปุ๊บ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  ติดหน่อยชูบบุ้มเรามี skill ใช้แล้วก็ต้องใช้ skill สักนิดนึงครับ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 โหเรียบร้อยครับด่านนี้ด่านต่อไปด่านบอสแล้วนะครับ ก่อนจะไปด่านบอสเดี๋ยวเราไป up พลังเรากันก่อน โอเคเช่นเดิมครับดูโฆษณาสักหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวเราครับถ้างั้นเรามาเพิ่มพลังกันก่อนเนาะไปเพิ่มพลังก่อนเนาะไปครับ
โอเคครับถ้าเวล10แล้วเดี๋ยวเรา
ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว10ไปครับนี่ครับอัพเลย8 9 10ครับเรียบร้อยสูงสุด4อ้าว ทำไมตังค์หมดแล้ววะโอ้ย อะไรตังค์มันหมดขนาดนี้มันไวแท้ ไม่ได้มองมืออะไรเลย อันนี้เราก็อัพไม่ได้ละตังค์เราหมด <laughs> เสียใจ เราไปอัพเพลิน โอ้ยนี่ไง อัพต่อไปต้อง 20,000 เราอัพเพลินครับ ไม่เป็นไรไปเราไปหาตังค์จากด่านบอสก็ได้ ไปครับ ปุ๊บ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  ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยตัวอะไรเยอะแยะเลย ตัวอะไรเยอะแยะเลยอุ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีคนแรงเลยอุ้ย อุ้ยตีแรงเกิน ตีแรงเกิน เดี๋ยวอย่างนี้ถ้าสมมติเรายังผ่านไม่ได้นี่เราต้องกลับไปเล่นด่านเก่าๆแล้วเนี่ย ที่ไปหาตังค์มาอัพเนี่ย เทสกาเทนโชอุ้ยมีโดดอุ้ยพลังจะหมดแล้วว่าพี่น้อง ตีกันบุ้ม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  โดดไม่ค่อยจะขึ้นเลยอ่ะโอ้โหอะไรนี่โดดไม่ค่อยจะขึ้นเลย ด่านบอสหรือยังโอ้ด่านบอสแล้ว อะไร อ้าวไม่ใช่บอสเหรอ มันง่ายแท้ ได้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ย โอเคครับมาต่อกันเลยตอนนี้เมื่อกี้ผมไปรับของมาโอ้มีพลังใหม่มีเปิด skill ใหม่ ปึ๊บ เปิด skill ไหนที่ได้ทองเพิ่มมากขึ้นเมื่อกำจัด monster กับได้ค่าประสบการณ์มากขึ้นเราเอาเพิ่มทองกัน20ไป แล้วก็คราวนี้เรามีเงิน 10,000K แล้วเรามาอัพไอ้นี่กันดีกว่านี่ครับดาบเปลี่ยนโอ้ชุดเปลี่ยนสีม่วงครับโคตรเท่ โอ้โหต่อไปต้องใช้นี่อัพละ ไปครับอีกสักด่านแล้วกันเนาะ ไปครับ ลุยกันเลยดีกว่า ครับ เทสกาเซนโชโอ้โหมีทุบพื้นมีทุบพื้นปุ๊บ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 โอ้แรงอย่างแรงครับแรงขึ้นเยอะ ปุ๊บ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  ปุ๊บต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 ุ๊บมาครับมาครับ ulti ทำไม่ตายตุ๊บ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  skill เราอัพ skill มาแล้วก็ใช้มาหน่อยปุ๊บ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  ไปครับไปต่อครับปุ๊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 บ แบกดาบซะเท่เลยพี่น้องปุ๊บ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 เราก็หมุนไว้หมุนมาหมุนไว้ หมุนไว้ครับเลือดเราจะได้ไม่ค่อยลดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ulti บึ้ม เทสกาเทนโช ไปพุ่งนะครับ อย่างมันครับ อันติหน่อย แบม ปุ๊บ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 เทสกะเทนโช เรียบร้อยครับ โอ้โห อย่าง เป็นไงครับ Stickman Legend นะครับ เป็นไงบ้างนี่ก็ผมมาอยู่หน้าสร้างตัวละครใหม่นะครับ นี่ครับโอ้ย ใครมีงบหน่อยก็จัดได้ครับโอ้โห skill เท่ๆนะครับ มีสายหอกเหรอ มีนักธนู มีนักเวท มีปืน มีนักรบนะครับ แล้วก็มีนักดาบที่เราใช้อยู่โอ้ ชุดเท่มากเลยครับ สุดยอดเลย skill ก็น่าเนี่ย skill ตามนี้นะครับนี่ครับ โอ้ยใครก็สนใจก็สามารถโหลดมาได้นะครับ Stick Legend นะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปเราจนจบก็ ขอการสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่อง Daddy ติดเกมด้วยนะครับ ก็วันนี้ทางช่องเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ